สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของซีเรียเผยภาพกลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาในเขตชานเมืองมาเซทางตะวันตกของประเทศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังกองทัพอิสราเอลบุกโจมตีอาคารแห่งหนึ่งที่อ้างว่าเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธอิสลามจิฮัดซึ่งมีการโจมตีอาคารอีกแห่งในเมืองซุสยาด้วย มีผู้เสียชีวิต สิบห้า คน บาดเจ็บ สิบหก คน ปฏิบัติการของอิสราเอลในซีเรียเกิดขึ้นมาแล้วหลายปี แต่หลังจากการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ทำให้กองทัพอิสราเอลยกระดับมากขึ้น โดยอ้างว่าเป็นการตอบโต้เป้าหมายที่เชื่อมโยงกับอิหร่าน มีรายงานว่าในซีเรียเป็นที่ตั้งของฐานปฏิบัติการและที่พักพิงของผู้นำกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่ม ทั้งกลุ่มฮามาส เอสบอลเลาะในเลบานอน อิสลามจิฮัด และกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติของอิหร่าน ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งของอิสราเอล แต่เมื่อย้อนกลับไปตลอดช่วงกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา จะพบว่าซีเรียตกเป็นพื้นที่ของความขัดแย้งมาโดยตลอด ทำให้เกิดการบาดเจ็บ ล้มตาย รวมถึงการอพยพของประชาชนจำนวนมาก จุดเริ่มต้นเริ่มจากการประท้วงในปี สองพันสิบเอ็ด ในการต่อต้านรัฐบาลของบาชาอัลอาซาส การชุมนุมโดยสันติกลายสภาพเป็นสงครามกลางเมือง เมื่อมีการปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง องค์การสหประชาชาติและหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนระบุว่าสงครามกลางเมืองในซีเรียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สามแสน คน และมากกว่า สิบสาม ล้านคนต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน กลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลซีเรียต่อสู้กับกองกำลังต่อต้าน พยายามแย่งชิงพื้นที่ปกครอง จนกระทั่งการเข้ามาของประเทศมหาอำนาจอย่างรัสเซียช่วยเสริมกำลังของรัฐบาลอัลอาซาด ทำให้ปัจจุบันได้พื้นที่ สองในสาม ของประเทศกลับมา โดยมีอิหร่านเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญ แม้จะได้พื้นที่ส่วนใหญ่กลับคืนมา แต่อีกด้านหนึ่งยังมีพื้นที่อีกส่วนที่ควบคุมโดยกองกำลังต่อต้านรัฐบาลซีเรีย ซึ่งแบ่งย่อยออกเป็นหลายกลุ่ม โดยได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติ โดยเฉพาะตุรกี สหรัฐ และกองกำลังติดอาวุธอิสลาม สะท้อนให้เห็นว่าสงครามกลางเมืองของซีเรียได้ผันตัวมาเป็นสงครามตัวแทน ซึ่งเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปัจจุบันที่การสู้รบยังปรากฏอยู่หลายระลอก รวมถึงปฏิบัติการของกองทัพอิสราเอล ซึ่งพยายามตอบโต้กลุ่มที่อ้างว่าอิหร่านอยู่เบื้องหลัง และสนับสนุนเงินทุนฝึกซ้อมกองกำลัง เข้าสู่ปีที่ สิบสี่ ของความขัดแย้งบนพื้นที่ของซีเรีย มีการวิเคราะห์ว่าการหาทางออกสู่ข้อยุตินั้นยังคงเป็นเรื่องยาก ประเด็นที่มีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลายฝ่าย จึงต้องอาศัยการเห็นพ้องต้องกันในระดับนานาชาติ แต่จากสถานการณ์ในเวลานี้ทำให้เป็นเรื่องยากที่จะบรรลุข้อตกลงโดยเร็ว นอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เอื้อต่อการทำการค้าผิดกฎหมายแล้ว ความเป็นอยู่ของประชาชนท่ามกลางความเสี่ยงของสงครามอันยาวนานที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกแสดงความกังวล หลังจากพวกเขาตกอยู่ในสภาวะดังกล่าวมานานกว่าทศวรรษ ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน